ไปดูหมวดที่เจ็ดการบริหารราชการในต่างประเทศนะครับจะเกี่ยวกับการทูต มีคำนิยามศัพท์อยู่สามคำในหมวดนี้ก็คือคณะผู้แทน นะครับคำแรกก็คือคณะผู้แทนคณะผู้แทนหมายความว่าอย่างไรคณะผู้แทนก็เป็นคณะของบรรดาข้าราชการฝ่ายพลเรือนหรือว่าข้าราชการฝ่ายทหารประจำการในต่างประเทศนะครับพวกนี้ ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในสถานเอกอัครราชทูต นะสถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่สถานกงสุลหรือสถานรองกงสุลนะครับหรือว่าส่วนราชการของส่วนการต่างประเทศที่เรียกชื่อนะพวกนี้ก็จะเป็นคณะเป็นคณะนะครับ หลายๆคนในคณะผู้แทนเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนซึ่ง เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศ และก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนตามระเบียบ พิธีการทูตหรือระเบียบพิธีการกงสุลนะครับ คราวนี้รองหัวหน้าคณะผู้แทนล่ะ ก็เป็นข้าราชการ สังกัดกระทรวงการต่างประเทศเช่นเดียวกัน และก็ได้รับแต่งตั้งให้ นะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการแทนหัวหน้าคณะผู้แทน ทีนี้หัวหน้าคณะผู้แทนเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ รับนโยบายรับคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลคณะรัฐมนตรีและก็กระทรวงทบวงกรมมาปฏิบัติราชการนะครับมาปฏิบัติงานเนี่ย ใน ต่างประเทศนะครับแล้วยังเป็นหัวหน้าบังคับบัญชาบุคคลในคณะผู้แทนนะครับ คราวนี้เนี่ยในกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าคณะผู้แทน ไม่มีนะครับเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีหรือว่า มีแต่ว่าไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะครับ หรือว่ามีแต่ว่าไม่อาจปฏิบัติราชการได้เนี่ยก็ให้ รองหัวหน้าคณะผู้แทนรักษาราชการแทน แต่นะแต่ไม่บังคับใช้กับ ข้าราชการฝ่ายทหาร ที่ประจำการใน ต่างประเทศ นะครับมีเท่านี้ในหมวดนี้